นี่นะครับ เอาน้ำมาส่งบ้านฝรั่งนะครับ ประมาณสองสามกิโลเมตรนะครับ ฝรั่งจริงๆนะครับ ไม่ใช่มักซิดานะครับ ตรงนั้นน่าจะทำสวนหย่อมนะครับ เอาเห็นยังก่อนเนี่ย ฮะ
เลี้ยง
กินปีใหม่ดิ
มีไหม
เฮ็ดกินปีใหม่ดิ
เออ
ไปหันกินซะได้
ยังมาหัดกิน
กินเมื่อคืนนี้บ่เว้ย
ตื่นเลยนะ
ยังบ่เลี้ยวเฮีย
เอ้ยกินแล้ว
ยังบ่เลี้ยวเฮียเว้ย
กินไปแล้วจี
เมื่อคืนเนี่ยเนาะ
บอกเพื่อนกันนะ
บอกกับเจ้าเนี่ย
เอา บอกก็ให้กันฮะ
ก็บอกกับเจ้าเนี่ยเนาะ
อุ้ย
<laughs> นู่นนะครับมาแล้วนะครับ กินปีใหม่ไม่ทันนะครับ
ทำไมจะไม่ทานไม่ทานตรงไหน
ทางเดินยังไม่เสร็จนะครับ ช่องนี้ยังไม่ได้ปลูกขี้หญ้าเลยนะครับ เนี่ย ช่องเนี้ย เอาเลยไปนั่นไม่ใช่ปลูกนะครับ เป็นหญ้าปกตินะครับ
อย่า เขายังไม่เสร็จอย่ามาไล่แถวนี้นะ
<laughs>
Hey, Billy, c'est le premier qui fait le selfie.
ไม่ได้ไลฟ์นะครับ อ๋อนี่
เขายังไม่เสร็จเลยนะ
นี่ต้นคริสต์มาสนะครับ
Hey, qu'est-ce que
ต้น ต้นคริสต์มาส ไม่ใช่ Happy New Year นะ No Happy New Year <laughs> น่าจะไม่ทันนะครับ นี่
But it's not finished.
เออ อันนี้ต้นกามปูนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ต้นกัญชานะครับแม่นวะ <laughs> ดอกสีม่วงเนี่ย
C'est bon là parce que on peut s'asseoir pour
นี่ครับเจ้าของครับ <laughs>
เราเอาไปไว้ต้นต้นส้มโอ
Là, là, tu peux en mettre un.
ไว้ส้มโอนั่นน่ะ
นี่ครับทำไว้กินปีใหม่นี่นะครับ อีกประมาณสิบชั่วโมงนะครับ สิบกว่าชั่วโมงนะครับ คน คนขี้เฟียงมาแล้วก็เอากับไฟมานะครับ เอาไฟแช็กมานะครับ จีเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ต้นกัญชานะครับ <laughs> ต้นไม่ใช่เกาะ
เอ้ยมีแต่ต้นกระท่อมมีแต่ต้นกระท่อม
ต้นยังก่อนนะ
ดี
<laughs> โอ้ก็สวยอยู่นะครับ
อันนี้ไม่สวยเลยพี่เดฟเอาเอาสีสวยลงข้างหน้า เอาก็พอละ
อันนี้ปูนยังเหลือนะครับเดี๋ยวจับฉลากคืนนี้นะครับใครดวงดีก็ได้ปูนไปเลยนะครับ
เก็บเองให้ฟรี อ่ะเอานั่นแหละสีเขียว สวยไหมน่ะ หาสวยยากจัง คือที่แรกก็คืองามมากเพราะว่า
นี่นะครับขี้เฟียงนะครับ ไม่ใช่เอามาเผาถ่านนะครับ บ้านผมเอามาเผาถ่านนะ
ปาร์ตี้ขี้เฟียง
<laughs> ปาร์ตี้ขี้เฟียงนะครับบ้านผมเรียกนะครับ
นี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อยนะที่แต่ก่อนที่เคี้ยวๆหนาม
นี่ครับ เจ๊ เจ๊
เอาเนี่ย
เต็มดิ
เอาเนี่ย
Ah, ok, ok.
เต็มแล้วฮะ
เต็มอ่ะ
อืมเต็มแล้ว
อ๋อสายหลุด โอ้โหนึกว่าน้ำเต็ม สายหลุดนะครับ
Ok.
เอา
Ayat, viens, viens, Mani.
เอาถึงไหม
Not finish?
เอาหมดแล้วเหรอเอา โอ้หมดแล้ว
Ok.
หมด
Ayat, Mani, Mani.
เบิดแล้ว น้ำหมด
Viens.
อะไรแล้วก็เรา
Donne-moi là le truc là.
เอา เอาฝาปิดไปแจ้งไปเต็มเต็มเลย
เบิดแล้วเบิดแล้ว
Ok, ok.
หมดแล้ว
น้ำกินเฉย
Ayat, donne-moi le couvercle. Ok.